เลิกบุหรี่หนึ่งเดือนมีทองเก็บ หนึ่งปีมีทองก้อน ถ้าคุณสูบบุหรี่วันละหนึ่งซอง รู้ไหมว่าคุณจะเสียเงินค่าบุหรี่ไปทั้งหมดเท่าไหร่ สมมุติว่าคุณสูบบุหรี่ซองละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หนึ่งเดือนคุณจะเสียเงินไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งปีคุณจะเสียเงินไปทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เงินที่เสียไปกับค่าบุหรี่ ถ้าคุณนำเงินส่วนนั้นมาออมทองแทนล่ะ มาดูกันสิว่าคุณจะมีทองเก็บเท่าไหร่ ถ้าคุณออมทองวันละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท หนึ่งเดือนคุณจะมีทองเก็บน้ำหนักประมาณ สอง กรัม แต่หนึ่งปีคุณจะมีทองสะสมไว้เกือบ สอง บาทเลยทีเดียว รู้ขนาดนี้แล้วมาเปิดบัญชีออมทองกับ วาย แอล จี Gold Saving กันเถอะ วิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดบัญชีออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์เซฟวิ่ง ดอท คอม ขั้นตอนที่สอง กรอกข้อมูลส่วนตัว ขั้นตอนที่สาม กรอกข้อมูลธนาคารที่ใช้เปิดบัญชี ขั้นตอนที่สี่ กำหนด Username และ Password และขั้นตอนที่ห้า เข้าสู่ระบบและเริ่มออมทองกับ YLG Gold Saving กันได้เลย YLG Gold Saving เริ่มต้นแค่ สิบ บาท ออมครบปั๊บ รับทองจริง สนใจเปิดบัญชีออมทองได้ที่ช่องทางตามนี้เลย